สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ มาตกปลาคลองกันนะครับ นี่เล่นเป็นแบบ ปลายางเล่นเท็กซัสนะครับวันนี้ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยวลองตีขึ้น ไม้แรกจะเป็นยังไง ลองย้ำดูก่อนนะ กัดแล้วอุ้ย กัดแล้วสายวิ่งเนี่ย อยู่อุ้ยตามมากัดใกล้ๆเลยนะครับ กัดเสียงดังเลยตัวเลย อยู่เลยครับ มาแล้วครับ ไปแล้ว กัดแล้ว ฟองฟอดเลย กัดแล้วสายวิ่งไปแล้ว มาแล้วครับผม วิ่งไปแล้ววิ่งแล้ว อยู่ มาแล้วครับผม ใส่พอๆกันเลยนะ ใส่กำลังทำปลาเค็มเลยเนี่ยไซส์นี้ ครับผม เต็มๆเลยนะ เหยื่อหายเลยนะครับ มาแต้มสองครับ ไปเลยพอดีเลยหลุด ปล่อยไปนะ ว่าจะปล่อยอยู่แล้ว จะมีลมหน่อยๆ กัดแล้วกัดแล้วไปแล้วไปแล้วครับท่าน ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยกระเด็นเลยครับตัวเล็กนิดเดียว หลุดแล้วยังไม่หลุดนะ <laughs> มาแล้วตัน แต้มที่3มาแล้ว กัดดีอยู่นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะ จับยากนะ นี่ครับ ไปเต็มๆเลยนะ ปล่อยน้องไปนะ ตัวเล็ก โอเคครับ ไปแล้ว เรือมาแล้ว ไปแล้วโอเคครับ ไม้แตกแล้วครับผม สรุปผลงานเลยนะครับวันนี้ ก็ ปลา กัดได้ไป3แต้มนะ ไซส์ปลาเค็มนะครับผม ปล่อยทุกตัวนะปล่อย ตัวเล็กไปนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ส่งตกปลาเล็กๆตรงนี้ มาตลอดครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ กลับบ้านนะครับ